อะไรตะเปียก ไม่ตีมึงไม่เป็นภาระเขาอีกแล้วกูก็บอกมึงแล้วมึงอย่าไป
ตีไม่ไม่อย่ายิงตี
ใช่ไหมนี่
กากหลังบ้านนะกากหลังบ้านนะ
ย้ำมันเหมือนเดิมนะอย่าอย่าอย่าดันเข้าไปลึกนะดันเข้าไปหลุดหลุด
อ่าใช่ครับกากหลังรถนะกากหลังรถนะ
กลับหลังลงมาลงมานะสวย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 
เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่ห้า
นวดไปนวดไปนวดไป
ปล่อยศพ
นวดเลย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 
สวยพี่คิมโต
ได้นะ
เฮ้ยโอโอโซลมนะพี่ใจเย็น
เขาเหมือนเขาเหมือนจะดันบ้านนั่นอ่ะ
ดันไปดันมา
เขาดันไม้เขาดันไม้เขาดันไม้
รอรับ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 
เพื่อนสั่งเราเพื่อนสั่ง
ดีดี
เดินชิดกำแพงอุโมงค์ได้
กูล้มนะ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  ดันไปข้างหน้าหน่อยปืนปืนดูดูดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
มีดได้นะกูมีดได้นะตรงนี้
มีได้มีได้เหมือนกันมีได้นะ
ปืนมาล้ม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  ปืนมาล้มปืนมาล้ม
เก่งมากดีเอาอีกดี ดีเอาอีกน้อง
กูล้มนะปืนกูล้มนะ
น้องชายสวย
กูหน้าแดงนะ
ถ้าเพื่อนโดนมึงมึงก็วิ่งไปเลยนะเว้ยอย่าอย่าอย่ายืนนะ
สวยดีสวย
ถ้ามันเริ่มวิ่งมาแล้ว
สวยดียิงอีกดี
เราชวนไหม
ปืนล้มอีกรอบหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอปืนล้มอีกรอบหนึ่ง
เร็ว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 
นะไม่ดันนะไม่ดันนะรอเขาเข้ามานะ
ระยะแม่งเลยเด้อ เล่นไม่ได้เล่นระยะแม่งเลยเด้อระยะเลยเด้อ ระยะเลยเด้อ ระยะแม่งไปเลย ระยะไปเลยล้มหมดอ่ะ จะได้
ปัดยิงปัดซ้ายไม่ควรนะปัดซ้ายมันเดินช้านะ
สวยดีสวยดีดีหน่อยเร็วเพื่อนโหลดีไว้ดีหน่อย
ปัดขวาด้วย
เออสวยดี
ดีดีคมอุ้ย
ไป
อุ้ย
อุ้ย
พี่ตอนก็คมพี่ตอนก็คมพี่
ลูกกามีปีกจัด
กูกูล่วงว่ะ
พี่ตอนล้มอีกแล้วไอ้เพื่อนไอ้พี่ตอนล้มอีกแล้วเพื่อน
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูด
อะไรดีโอ้เจ็บดี
รอรับรอรับรอรับ
เขาอยู่หลังรถเขาอยู่หลังรถด้วยนะเขาเอาออกมาไม่หมดนะ
รอรับ
เฮ้ยอย่าอย่าหลุดเดี่ยวเลย
ผมไปเขาตกใจน่ะหลังรถนะ
เขาเต็มอ่ะ
เฮ้ย
เต็มตัวเต็มตัวเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
ตั้งรับตั้งรับดันไปดันไปดันไปเล่นโซลาด้วยเล่นโซลา
เฮ้ยกูโดนกดว่ะกูโดนปืนมันปืนมันอยู่หลังรถว่ะ
ปืนตายปืนตายปืนตาย
เออสอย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 
อย่าเกินรถแดงนะ ส่งมาส่งมา
เฮ้ย
ชาปล่อยชาปล่อย
ล้มล้มล้ม
ดึงมาดึงมาไกลเลย
ดึงศพดึงศพไปดึงศพมาหน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นมีได้นะเพื่อนเพื่อนเราหาย
ดึงมาดึงมา
เพื่อนเราหาย
มึงดึงเพื่อนหน่อยนะ
เพื่อนเราหายกูโดนกดว่ะขวามือเฮียเล่นยากว่ะไอ้ดียิงพี่หน่อยยิงดียิงไอ้เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเหลือสิบเจ็ดแล้ว
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาศพมันมายักยักยักเห็นมันตายป่ะขวามือไอ้บิ๊กโจ๊กอ่ะบิ๊กโจ๊กเอามันมาดิ
เหลืออย่าหลุมจะตรงข้างหลังอย่าอยู่ได้
เฮ้ยเอาศพมาทำไมอ่ะตรงเนี้ย
หน่อยเอาเพื่อนหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยไฟไฟเราไฟกลางเราบางนะไฟกลางเราบาง
เฮ้ยไฟกลางบาง ยิงรถกูโดนยิงว่ะไอ้เฮียมึงปล่อยศพรีบมาเติมรีบมาเติมรีบมาเติมหน่อย
ตะแลรีบกลับไปตะแลกลับไป
เฮ้ยไฟกลางเราบางไฟกลางเราบานกลับมาหน่อย
ไปกลางหน่อยกลับเล่นตัวกลางหน่อย
กำลังไป
ล้มโอ้ยเหี้ยยิงไม่ได้เลยสัตว์เอ้ยโดนกดไหวเหี้ยเล่นยากยิบหายเลย
ล้มปืนขวาล้มปืนขวาล้มปืนขวาล้ม
สวยสวยดีดีกูโดนขวานะ
อุ้มศพมาอุ้มศพมา
ปืนขวามีสองตัวพี่ปืนขวามีสองตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเองอีก
มีสองตัว
ไอ้ยิงกูโดนอีก
ล้ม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 
อุ้มศพมาอุ้มศพมาอุ้มศพมา
โอ้ย
ไฟไฟกลางระวังขึ้นมาตรง
เฮ้ยปากกูแลกบ้านได้บ้านถ้า
ไปไปไปแลกไม่ได้หรอกโดนกดโดนกดโดนกดต้อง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 แลกต้องแลกต้องแลกต้องแลกไปชุบคนหนึ่งได้ปะเดี๋ยวยิงให้ไปดิไปดิไปดิไอ้ดิไอ้ดิยิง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 ให้เพื่อนหน่อย
แลกไปแลก
ไอ้ดิดิยิงให้เพื่อนนะ
ปืนล้มปืนล้มกลางไฟปืนล้ม
ล้มสองล้มสอง
ไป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 
แลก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 
กูบอกแล้วนะให้ปืน
ดันไปดันไปดันไป
ปืนต้องยิงปืนมันด้วย
ดีดันดีดัน
ปืนต้องยิงมือ
เปลี่ยนไม้ดันไปเปลี่ยนไม้ดันไป
ล้มปืนล้ม
กดปืนหน่อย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 
กูตายหวยเอ้ยไม่น่าไปเลยเฮียอย่างฟรี
ให้เบ็ดสามปืนมาหน่อยสามปืนมาหน่อยสามมาหน่อยสามมาหน่อย
เออ
ล้วงปืนตรงกลางหน่อยดิล้วงปืนตรงกลางหน่อยดิ
ดีเล่นไปดิสวยดีสวยสวยมาก
กลับบ้านหน่อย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 
ปืนล้มปืนล้มมึงซ้ำปืนล้มล้มปืนล้มหน้ากระบะเนี่ย
เพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
แรกแรกแรก
สวยโอโซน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 ศพกู
ตายไปตายไป
ถือศพไปถือศพไปถือศพไปบ้านมันดิ
ตายชุบขึ้นชุบ
เฮ้ยดันดันเพื่อนก่อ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 นชุบชุบชุบเดี๋ยวเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนก่อนชุบเลยชุบเลยชุบเลยเร็วเร็วเร็ว
ปืนล้มปืนล้ม
โอโซนโซนไอโซนไอโซนไอโซนขึ้นมารถไปเอาไปเอาไป
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อน
ไอ้กูตายหวยเอ้ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ยิงกูยิงกูเม็ดนึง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 
ไอ้กูฟรีสองรอบแล้ว
ไปเลยโอโดนไปเรื่อยโอโซนโดดไปเรื่อย
มาหลังบ้านดิ
ปิดเลยมึงมึงปิดดิมึงปิดดิมึงไล่ปิดเลยมึงไล่ปิดได้มึงไล่ปิดได้มึงไล่ปิดได้
มีเลยมีเลยไหวไหวไหว
คนหนึ่งน้องเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
มากูเล่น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 
ไอ้ไว้ใจพี่ดิ
ไปไปไปชุบได้กลับมาได้มึงกลับมาได้มึงกลับมาได้มึงกลับมาได้แล้ว
กลับมาได้ยังกลับมายืนข้างหลังอุโมงค์
ดึงศพมันไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นกบ
เล่นลงกัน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 
ยิงไปปืนสาดไป
เล่นลงกัน
ฆ่าเสร็จดึงกลับมาฆ่าเสร็จดึงกลับมา
เอาดิซ้ำซ้ำซ้ำไปซ้ำไป
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วชุบแล้วดิลุกไปดิดิดิ
ดีระวังหลังตอนระวังหลังเอาให้เคลียร์ก่อนตัวหลังตัวเดียว
อะไรเอาไอไอโอโซนไอโซนไอโซนยิงกลางไฟให้เพื่อนยิงกลางไฟให้เพื่อน
เอาศพมาเอาศพมันมาเอาศพกลับบ้านมันเอาศพมันมา
ยิงโซนเอาให้ได้
ดิดิ
เอาศพมันมา
เอ้ยมีรีบเพื่อนหน่อยรีบเพื่อนหน่อยรีบเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยรีบไปรีบไป
รีบเพื่อนหน่อย
ดูปืนมันยิงเนี่ย
กูโดนปืนมันกดเนี่ยกูโดนปืนมันกดปืนห้าเนี่ยไอ้เหี้ย
ตัวหลังมันลุก
มึงมึงวิ่งอ้อมได้ปะมึงวิ่งอ้อมไปได้ปะโอ้โหเฮียน่าจะไกลว่ะเราต้อง
ไม่ไม่กลับไปเล่นตรงกลางหน่อยกูกูโดนปืนมันกดว่ะไอ้เหี้ยรีบปิดดิตรงเนี้ยใครอ่ะเรียวเรียวดันดันหน่อยดันไปหน่อยดันไปหน่อยปืนปืนดันให้หน่อยได้แล้วออกมาได้แล้วออกมาเรียวระวังตายโอ้ห่วยไอ้เหี้ยเอ้ยเยอะไปชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยซ้ำคนนึงซ้ำคนนึงไปไปไปพอแล้วไปใครจุกจุกไปจุกดิใครอ่ะ
เอาศพเพื่อนมาหน่อยเอาศพเพื่อนมา
มึงเกี่ยวศพไปเยอะดิเกี่ยวศพไปเยอะดิ
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยถือศพได้ถือศพแล้วดันไปได้ปะ
โอ้ห่วยรีบรีบฆ่ามันดิรีบฆ่ามันดิที่มันป่วนบ้านไอ้เหี้ย
อยู่นะชุบอยู่นะ
ไปไปไปริโอ
ศพมาหน่อยเอาศพเอาศพมันมาหน่อย
โอ้ห่วยอะไรวะไอ้เหี้ยปืนล้อไอ้ดี้ดี้ดี้ยิงตรงกลางอยู่ใช่ไหม
ตรงกลาง
อยู่เรื่อย
โอเคโอเคดีเล่นไป
ๆเอาศพไปมา
เอ้ยเพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนหายพอพอเจ็ดเจ็ดเจ็ดพอปล่อยเจ็ดเจ็ดพอไปเล่น
ปืนล้มปืนล้มปืนค้ำปืนค้ำ
เอาให้ไหลมา
เฮ้ยระวังเจ็ดเจ็ดเจ็ดล้มดิล้มสองกูล้มว่ะเห็นป่ะดิดิขวาปืนขวาดิปืนขวาโอโซนโอโซนขวาขวาสุด
ได้ฟังกิจว่าเล่นเล่นยิงถอยมายิงถอยมาเรื่อยได้ปะ
ได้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 รู้เรื่อง
กำลังวิ่งอ้อมอยู่ออกมาเลยดึงออกมานอกอุโมงค์เลยแหละ
พี่ต๊อดลุกมาแก้หน่อย
ยิง
ไอโอโซนวอโอโซนวอโอโซนล่วงล่วง
ต้องถอยวะ
เรื่อยๆ
ปืนปืนกูโดนไอ้ดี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 กูดึง
ระยะ
ได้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 ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
ดึงไปดึงออกไป
ผมโดนซ้ำอ่ะผมโดนซ้ำปืนเขาอยู่กับผมเขาเอาเอาปืน
โซยังอยู่ปะน้อง
โอ้
ทันนะอย่างงี้ไม่ทันนะ
โอ้กูโดนไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรตะเปียก
ไว้ต๊อดต๊อดดูไว้ต๊อด
โดนอยู่
ว้าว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 
ตุกวัดเลยมาฟรีนี่ว่าเฮ้ยมาฟรีนี่ว่า
เฮ้ย ได้นะตีได้
มาฟรีนี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยมาฟรีนี่ว่าเฮ้ย
ไอ้ซ้ำหน่อยเฮ้ย
โก สวยเชียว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 
มาทำไมเฮ้ย
กินได้ปะ
สวยเชียวเชียวเชียวว้าว
หลีไม่ได้เฮีย เป็นไฟอุโมงค์ทีไรโดนตลอดเลยโอ้ย
เชียบ
เปียกเอาสุดเลยอ่ะ
นี่ครับพี่คนคนนี้คนนี้ขอคนนี้ขอ
โบโบเบิร์ดเบิร์ดไฟอุโมงค์ทีไรเป็นอย่างนี้ตลอด
เจ้าเอ้ยหลังบ้านอย่าลืมนะพี่แลนไม่ต้องมาเล่นนะ
เดี๋ยวพี่อันจะเล่นหลังหลังบ้านแทนผมอ่ะ
ไปได้จบเสร็จป่ะแล้วอ่ะ
ลงแล้วนะ
แค่อุ้มมาวางก็พอไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาตรงกองอ่ะ
ไหวเว้ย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 
รถเขาดูหนัง
มามามาตั้งตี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 หน่อย
ไหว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 ดึงศพเพื่อนด้วย
ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนออกออกออกมาวิ่งกลาง
น่วงว่ะน่วงจัดเลย
แล้วออกมากลางดีกว่าออกมากลางเราไม่รับเราไม่รับขนาดนั้นเรารับขนาด
คนที่ไม่ได้ปืนออกมากลางกลางออกมากลางเดี๋ยวมันเป็นเหมือนเมื่อกี้
เออ
โอโอโซนยิงพยายามยิงตัวไอ้ดีดีดีก็ได้ยิงพยายามยิงมันอุ้มเพื่อนไปนะโอเคป่ะปืนก่อนนี้ไอโอโซนจับปืนมันด้วย
ปืนล้ม
ไอ้ดีมองปืนด้วยด้วย
ปืนล้มปืนล้มสอง
ปืน
เอาไงเอาไงเอาไง
ดัน
ปืนล้มสองนะ
กูยิงไกลอ่ะดันได้ดันได้ดันได้เพราะว่าผมยิงไกลแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนหน่อยดิดิกดปืนพี่หน่อย
เข้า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 
เอาศพมา
ศพมาไว้หลังบ้าน
ลงหลังบ้าน
มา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 เพื่อนมาเขาตายเยอะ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 เห็นเพื่อน
กลับมา
กลับมา
ดึงศพด้วยดึงศพด้วย
เอาศพกลับมาหลังบ้านกูบอก
ไปลึกอย่าไปลึกอย่าไปลึก
ปืนปืนขวามือ
ไปไปลึกอย่าไปไปลึก
ปืนขวาตัวเดียวปืนขวาตัวเดียว
อย่าไปเลยไปลึก
ศพมามึงก่อ
เดี๋ยวอย่าไปเลยเอ้ยจะกลับไปเติมกลับไปเติมตรงกลาง
มึงดันฟังเสียงเพื่อนมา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 ตรงกลางตรงกลางเพื่อนบอกตรงกลาง
อย่าไปลึกอย่าไปลึกไปไป
เติม ไปเติมตรงกลางไปเติมตรงกลางไปเติมตรงกลางพี่ไหวไหว
ไป
มึงคืนแล้ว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 
เติมเลยไปเติมเลยที่ศพ
ดีดันไปดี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 ดันไปดีดันปืนปืนดันไปช่วยยิงให้เพื่อนหน่อยดันให้เพื่อนเพื่อนดันไปยิงให้เพื่อนหน่อย
อีกศพสั้นๆพอเดี๋ยวไปเลยไปเลย
ปืนล่วงปืนล่วง
ไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลางไปเล่นตรงกลาง
พี่ต๊อด support ทางไฟก่อนได้ปืนเรา support ทางไฟก่อนได้ป่ะ support ทางไฟก่อนได้ไหม
ปืนตายตีตายตีตายตีตาย
มา
เล่นตรงกลางก่อนโฟกัสตรงกลาง
เอาศพปืนมาเอาศพปืนมา
ตรงกลางตรงกลางหน่อยตรงกลางมาตรงกลางพี่ไหวค่อยเล่น
ส่งมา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 
ทางไฟอย่าเพชรนานทางไฟอย่า
ล่วงล่วงล่วง
ตอสตอสโฟกัสซ้ายหน่อย
ยิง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 ให้อยู่ยิงให้อยู่
ปืนเกิดปืนเกิดปืนเกิด
ปืนขวาล้มปืนขวาล้ม
ปืนซ้ายปืนซ้าย
คอยเลย
เพื่อนนะ
ล้มล้มเอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
เต่า
support ทางไฟก่อนอย่าอย่าเพิ่งดันไปยังไงก็ไหวไฟเราน้ำอยู่
กันบ้าน
พี่ต๊อดกดไว้พี่กินโดนพี่กินโดนหลังหลัง
ดิไปเอา
กดไว้กดไว้เดี๋ยวผมไปเอาเพื่อนหน่อย
มาตามดีมาตามดีมาตามดี
หน่อย
ยิงไปโซนยิงไปกูรับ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 เพื่อนกูรับ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาปืนดิปืนล้ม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 ไอแลนปืนล้มตรงมึงเลยไอแลนปืนล้ม
ทะลุทะลุทะลุหนึ่ง
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ยังรีบเลยเฮ้ยไปไปช่วยซ้ายหน่อยได้ป่ะซ้ายน้อยนะซ้ายน้อยนะ
ล้มปืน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 ล้ม
โอเคซ้ายเล่นได้เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยไหวไหวไหว
ล้มอีกล้ม
ซ้ายหน่อย
เฮ้ยศพปืนอยู่ที่ผม
ขวาสวยสวยสวย
ป่วยแค่กระจอก
วะไม่ล้มได้ไงวะเฮ้ยกูล้มนะกูพี่เปาพี่เปาล้มปืนหน่อย
ตีนะตีอีกรอบนึงตีอีกรอบนึง
ไอ้ตีไม่ไม่ล้ม
เพื่อนตายขวาเพื่อนตายขวาชุบเพื่อนให้หน่อยพี่ชุบเพื่อน
ค่อยเล่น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 
ตรงกลาง
ไอ้ตีล้ม
ในตรงรถมันเนี่ยตรงรถมันเนี่ยยังไม่
ไม่ต้องแหกปากแล้วชิวแล้วชิวแล้วใจเย็น
ไม่ไม่ค่อยค่อย
ปืนซ้ำปืนไปซ้ำปืนไปเดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้เฮ้ยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดยัดเลยไม่ต้องไม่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 ต้องไม้ซ้ำละเปลี่ยนมีดยัดเลยเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไม้ไม่ต้องเล่นแล้ว
เอาศพมากองเอาศพมากองชนะแล้ว
บ้านมันสองตัวไปเอาเพื่อนได้เดเฮียมึง
เออทำไมไม่ล้มผมก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
เล่นเลยเปลี่ยนมีดเลย
ชูเพื่อนตอนนั้นมึงชูเพื่อนมึงชูเพื่อน
เห็นเพื่อนไกลๆไหมสามคนอ่ะไม่ไม่ไม่เอาเพื่อนเลย
เอาซ้ำนะ
ไปเอาเพื่อนก่อนดิสามคนอ่ะเห็นป่ะไกลๆอ่ะฮัลโหล
มึงอย่าปล่อยเพื่อนนอนนานอีกอ่ะ
โอ้โหมึงเห็นเพื่อนมึงควรไปเอาเว้ยเมื่อกี้ขวามืออ่ะถ้าเห็นใครเห็นว่าต้องมีคนเห็นนั่นแหละอย่าบอกไม่เห็นเลย
เห็นพี่เห็นผมดูอยู่ตลอด
ไม่ไม่ไม่
พี่ก็ได้พี่เอาเอาเอามีด
ไม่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 ต้องด่าใครเอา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 ไอ้ตีมาให้กูไอ้ตีไอ้ตีตัวไหนวะเฮ้ยเฮ้ยพอก่อนดิไอ้ตีตัวไหนวะไอ้ตีตัวไหนวะ
พี่ถ่ายกันเลยกู
ไอ้นี่ไอ้นี่ไปไอ้ตี
ตีไหวไหมตี
ไม่ไอ้ตีมึงไม่เป็นภาระเขาอีกแล้วกูก็บอกมึงแล้วมึงอย่าไป
ตีไม่ไม่อย่ายิงตีพี่กาก
พี่เปาพี่เปาพี่เปามีอะไรกับไอ้ตีในใจไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ผมมีอ่ะพี่
เอาเลยครับ
มัน
ครับ
เมื่อกี้จะมามันจะมาดวลคมกับผมอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วมา
พอแล้วนะพอแล้วนะ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเฮ้ยมา
พอแล้ว
เปลี่ยนปืนปุ๊บมันได้ผลจริงว่ะเปลี่ยนปืน
ได้ด่าแล้ว yes
อุโมงค์อีกแน่ต้องหลังรีป่ะวะ
ใครอ่ะ
สิบนาทีทัน
ไอ้นี่ไอ้นี่เปิดสวยจัด
หลังรีหลังรีไม่ไม่ทันไม่ทันผมว่าเหลือหนึ่งคน
ไปไป
เราไปเอาไหนเอาไหน
ทันนะถ้าถ้าเล่นน่ะตอนนี้ทันพี่ถ้า
เขาจะเล่นหรือเปล่า
เล่นเล่นเลยไหมล่ะถามเขาดิ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ถามเขาดิถามเขาเขาแค่นี้ตรงนี้ที่เดิมไหมพี่พี่ถามเขาหน่อย
ตำรวจมันยิงไล่
เขาวงไปดิเขาวงไว้
ตอสเขาว่าเขาไม่เล่นเขา
ใช่
ที่แคบ
เขาเขาเล่น
ลองลองถามดิลองถามดิลองถามนะครับไปถามพี่โต
ต่อเลยไหมต่อเลยไหม
จะรีแล้วต่อเลยไหม
ตรงนี้ต่อเลยไหมครับพี่
มันจะรีแล้วเล่นเล่นเลยไหมครับ
พี่ไปรับเพื่อนหน่อยด้านหลังด้านหลัง
เขาบอกว่ามันจะรีแล้วเล่นต่อเลยไหมครับ
สักไฟหนึ่งครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ครับได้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 ครับผมได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับผม
ใครวะ
อย่าเล้ามึงอย่าเล้ามึงอย่าเล้า
พี่ตาเขาบอกว่าต่อไหม
เขาบอกว่าเล่นเล่นอุโมงค์ที่เดิมเขาว่างั้นอ่ะ
โอ้ไม่เอาสยอง
เล่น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 
อุโมงค์ก็ได้มาอุโมงค์ก็ได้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  หลังรีหลังรีหลังรีรีหลังรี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 
ก่อนเลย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 ก่อน
ไปดีเซตได้เบลไปดีเซต
ลุงลุงมีแผนอุโมงค์ไหมครับลุง
คือคือเขาอะดึงศพไวเว้ยเขาดึงศพไว
อุโมงค์อะอยู่ที่ศพเลยเพราะว่ามันเดินมันเดินช้ามันเดินหน่วง
คือคือเราอะต้องเราอะต้องไวเว้ยเราต้องไวมากๆเหมือนกันอะคือตอนเนี้ยมันอยู่ที่
ครับ
ศพอะ
แต่ถ้าเล่นอุโมงค์แล้วเราเปิดแบบเมื่อกี้ผมว่าไหวนะ
ไอ้ไหวไหวไหวแต่แต่หลังบ้านอ่ะ เราต้องตัดสินใจให้ดีนะ แบบว่าในกรณีที่ครั้งก่อนจำได้ป่ะที่เราย้ายบ้านอ่ะอันนั้นอ่ะมันมันช้าไปอ่ะ ถ้าเราตัดสินใจเร็วกว่านี้เผลอๆพลิกได้ด้วย เราต้องเราต้องไวกว่านี้
เออ
บ้านอะเทรดบ้านอ่ะแลกบ้านไปเลยอ่ะ
มันมันเอางี้มั่นใจลุงกับจูดี้อ่ะสองคนลุงลุงมองสถานการณ์ลุงสั่งได้เลยนะบอกน้องได้เลยลุงมีประสบการณ์อ่ะลุงจัดให้หน่อยดิตรงเนี้ย
เดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ ให้น้องให้น้องอ่ะตามน้องไปก่อน
พอน้องเล่นปืนไงครับจูดี้มาเล่นปืนด้วยไงบางทีมันมองไม่ขาด
ปืนปืนปืนมันมองขาดอยู่ เพราะว่าคนเล่นไฟอะมันมองไม่ได้ไปตอสพี่มองไม่ค่อยได้ว่ะมันต้อง
จูดี้บอกเพื่อนด้วยนะจูดี้โอเคไหมน้องถ้ายังไงเรา
จูดี้บอกได้ถ้าถ้าสั่งลุยก็ลุยเลยอ่ะแบบลุยแบบ trade trade บ้านอะไรประมาณเนี้ย
ปรับปรับลำคอดังๆก็ได้เวลาคุยในวอล
แต่แต่เมื่อกี้เราจังหวะเราเล่นดันไปอ่ะกลายว่าปืนเขาไม่มีที่เล่นเลยนะอาติอาติอาติเล่นวนเลยอาติโดนล้วงจังหวะแรกเลยแล้วก็วิ่งเอาถือศพมาให้ตอนเมื่อกี้แหละ
ใช่ใช่ เราควรเล่นไวก็ได้นะตอส
เล่นแบบไม่เข้า
ได้ครับ
เนี่ยคือเราเราดันเข้าไปไวใช่
สวยแล้วสวย
แม่งน้อยมาก
ก็คือเราเขาลงช้ากว่าเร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 าเปิดเรายิงเขาอ่ะตุ้มตั้มตุ้มตั้มตั้มอ่ะพื้นที่เขาน้อยอ่ะมันมันได้เปรียบอยู่แล้วครับเหมือนเขาไม่ตั้งตัว
พี่มีแผนหนึ่งนะลองลองเอาไปคิดดูนะ